พามาดูบรรยากาศของการรับหีบบัตรเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬกันครับขณะเดียวกันทางกกต.ก็ขอให้ออกมาใช้สิทธิ์ขณะเดียวกันเรื่องของการรายงานผลมีการรายงานผลการเลือกตั้งผ่านทางออนไลน์ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่หอประชุมอเนกประสงค์ที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬที่ใช้เป็นสถานที่เก็บรักษาหีบและบัตรเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจ้าหน้าที่คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปน.และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้งหรือรปภ.แต่ละหน่วยเข้ารับหีบบัตรบัตรเลือกตั้งและอุปกรณ์ต่างๆในการลงคะแนนเพื่อนำไปจัดหน่วยเลือกตั้งเตรียมความพร้อมก่อนที่ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งจะออกไปใช้สิทธิ์ในวันพรุ่งนี้ซึ่งกปน.มีการตรวจนับบัตรลงคะแนนทั้งของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสีน้ำตาลและบัตรลงคะแนนของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสีเขียวอมฟ้าว่ามีจำนวนตรงตามผู้มีสิทธิเลือกตั้งหรือไม่รวมไปถึงวัสดุอุปกรณ์ต่างๆให้ถูกต้องครบถ้วนตามระเบียบการเลือกตั้งโดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสำหรับผู้มีสิทธิเลือกตั้งในแต่ละพื้นที่อำเภอเมืองบึงกาฬมีหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดหน่วยเลือกตั้งผู้มีสิทธิเลือกตั้ง เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คนอำเภอเซกามีหนึ่งร้อยสามสิบเก้าหน่วยเลือกตั้งผู้มีสิทธิเลือกตั้ง หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปด คนอำเภอโซ่พิสัยมีเก้าสิบหกหน่วยเลือกตั้งผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย คนอำเภอพรเจริญมีหกสิบห้าหน่วยเลือกตั้งผู้มีสิทธิเลือกตั้ง สามหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบสาม คนอำเภอศรีวิไลมีห้าสิบเอ็ดหน่วยเลือกตั้งผู้มีสิทธิเลือกตั้ง สามหมื่นแปดร้อยสามสิบเอ็ด คนอำเภอบึงโขงหลงมีหกสิบหกหน่วยเลือกตั้งผู้มีสิทธิเลือกตั้ง สองหมื่นเก้าพันยี่สิบสี่ คนอำเภอปากคาดมีหกสิบเก้าหน่วยเลือกตั้งผู้มีสิทธิเลือกตั้ง สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คนอำเภอบุงคล้ามียี่สิบห้าหน่วยเลือกตั้งผู้มีสิทธิเลือกตั้ง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คนรวมทั้งสิ้นหกร้อยสี่สิบแปดหน่วยเลือกตั้งจำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง สามแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบ คน ขณะที่นายไพรัตน์คันทักผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบึงกาฬกล่าวว่าในการบริหารจัดการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬครั้งนี้เป็นหน้าที่และอำนาจโดยตรงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดและผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยมีการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่มีการจัดอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติจึงเชื่อว่าคณะกรรมการประจำหน่วยจะสามารถทำหน้าที่ได้อย่างเรียบร้อยในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบึงกาฬได้เชิญชวนผู้สมัครรับเลือกตั้งทุกคนส่งผู้แทนตัวเองโดยให้ส่งผู้แทนไปประจำสังเกตการการเลือกตั้งครบทุกหน่วยและมีข้อห้ามเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเพราะเป็นการทุจริตการเลือกตั้งท่านจะได้ใบดำจะถูกจำกัดสิทธิ์รับเลือกตั้งตลอดไปจนกว่ากฎหมายจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยจังหวัดบึงกาฬในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีประชาชนมาใช้สิทธิ์ร้อยละ หกสิบสาม ซึ่งในครั้งนี้กกต.ส่วนกลางตั้งเป้าว่าต้องมีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่น้อยกว่าร้อยละ หกสิบ ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งโดยคาดว่าบึงกาฬน่าจะสูงกว่าเป้าที่ตั้งไว้จากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สามแสนสองห มื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบ คน จากหน่วยเลือกตั้ง หกร้อยสี่สิบแปด หน่วยทั้งจังหวัด สำหรับท่านที่พบเห็นการทุจริตการเลือกตั้งสามารถร้องเรียนได้หลายช่องทางได้แก่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบึงกาฬหรือแจ้งผ่านผู้ตรวจการเลือกตั้งสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ รวมถึงแอปพลิเคชันตาสับปะรดโดยสำนักงานกกต.บึงกาฬมีชุดเคลื่อนที่เร็วและพนักงานไต่สวนและสอบสวนที่พร้อมปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องนี้และหากท่านนำหลักฐานมายื่นมีกระบวนการไต่สวนสอบสวนแล้วผู้กระทำความผิดได้รับโทษผู้ยื่นหลักฐานมีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จรางวัลที่ตั้งไว้สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทและหากท่านรู้สึกไม่ปลอดภัยหลังยื่นร้องเรียนคัดค้านเลือกตั้งท่านสามารถยื่นคำร้องการคุ้มครองพยานได้ที่สำนักงานกกต.โดยปัจจุบันยังไม่มีเรื่องร้องเรียนคัดค้านเลือกตั้งแต่หากท่านพบเห็นสามารถแจ้งร้องเรียนได้ที่สำนักงานกกต.บึงกาฬซึ่งสำนักงานกกต.บึงกาฬพร้อมอำนวยความยุติธรรมอย่างเต็มที่ ขณะที่การรายงานผลการเลือกตั้งนั้นมีการพัฒนาระบบรายงานผลทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการโดยสำนักงานกกต.บึงกาฬร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬจัดทำระบบรายงานผลนับคะแนนโดยเราบันทึกข้อมูลผลการเลือกตั้งในระบบออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตดังนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้ได้กำหนดให้มีการรายงานผลคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการผ่าน Facebook และเว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬและกกต.บึงกาฬแบบเรียลไทม์แต่เราจะหยุดการรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการไว้ที่ร้อยละเก้าสิบในเบื้องต้นก่อนเมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬได้ประกาศผลการนับคะแนนเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วเราจะได้ประกาศผลอย่างเป็นทางการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งจึงขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้ติดตามการรายงานผลการเลือกตั้งผ่านสื่อขององค์การบริหารส่วนจังหวัด
ว่าในการจัดการเลือกตั้ง นายกและ
และกกต.บึงกาฬ
การบริหาร
รวมถึงทางกกต.ส่วนกลางก็มีการจัดทำระบบรายงานผลเชื่อมโยงกันทุกจังหวัดด้วย
นะครับ เป็นหน้าที่ของทางด้าน การ โดยคณะกรรมการการ
ก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับที่เรียกว่า
และ
พร้อมแน่นอนฮะสำหรับการจัดการเลือกตั้งในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
การเลือกตั้ง การ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ขณะเดียวกันก็ต้องเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ
ในการจัดการเลือกตั้ง การเตรียมความพร้อม
ให้ไปร่วมการเลือกตั้งนะครับเลือกคนที่เราชอบเลือกคนที่เราไว้ใจ
คณะกรรมการการเลือกตั้งและท่านผู้อำนวยการ จังหวัด
ไปทำหน้าที่
ก็ได้การ
ในองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬทั้งในส่วนของสอบจ.
ที่นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ในสัปดาห์นี้นะครับก็ได้มีการ
และในส่วนของนายกครับ
ท่านที่เคารพทุกท่านครับในการจัดการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬในครั้งนี้นะครับเราได้พัฒนาระบบการรายงานผลการเลือกตั้งนะครับทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการนะครับโดย สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบึงกาฬร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬนะครับได้จัดทำระบบประมวลผลการนับคะแนนเลือกตั้งนะครับที่จะใช้ในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับโดยเราบันทึกข้อมูลผลการคะแนนเลือกตั้งในระบบออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับได้กำหนดให้มีการรายงานผลคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ ผ่านนะครับสื่อโซเชียลมีเดียขององค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬได้แก่ Facebook และเว็บไซต์รวมทั้ง Facebook และเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบึงกาฬด้วยนะครับทั้งสองส่วนนะครับซึ่งจะรายงานผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการเรียลไทม์นะครับทุกคะแนนที่มีการบันทึกมาจากที่รวมคะแนนของแต่ละอำเภอจะประมวลผลรายงานให้ท่านได้รับทราบนะครับเป็นเรียลไทม์นะครับได้ทราบทุกขั้นตอนแต่ว่าการรายงานผลในครั้งนี้นะครับเราจะหยุดการรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการไว้ที่ร้อยละเก้าสิบ ร้อยละเก้าสิบไว้เบื้องต้นก่อนนะครับเมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬนะครับได้ประกาศผลการนับคะแนนเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ประกาศผลนะครับรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งนะครับจึงขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนรวมทั้งผู้มีส่วนผู้สนใจทุกท่านนะครับได้ติดตามการรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งครั้งนี้ผ่าน สื่อ Facebook เว็บไซต์ของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬและสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบึงกาฬนะครับเราจะได้รับผลรับทราบรับชมรวมทั้งนะครับทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งส่วนกลางนะครับท่านก็ได้ทำระบบรายงานผล โดยครอบคลุมกันทุกจังหวัดด้วยนะครับท่านสามารถติดตามการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้ได้ผ่านสื่อช่องทางต่างๆที่กระผมได้นำเรียนเบื้องต้นครับผม จริงอยู่นะครับท่านครับว่ากฎหมายได้บัญญัติให้คณะกรรมการจัดการเลือกให้คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับบริหารจัดการเลือกตั้งโดยความสุจริตและเที่ยงธรรม แต่ บุคคลสำคัญที่จะทำให้การจัดการเลือกตั้งเป็นไปโดยความสุจริตและเที่ยงธรรมก็คือผู้มีสิทธิเลือกตั้งทุกท่านครับผู้มีสิทธิเลือกตั้งท่านสามารถทำให้การจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยความสุจริตเที่ยงธรรมนะครับ หากท่านลงคะแนนนะครับด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะครับด้วยความ มุ่งหวังให้การจัดการเลือกตั้ง ให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬนะครับได้พัฒนาท้องถิ่นได้มีความรู้ความสามารถนะครับหากท่านจัดลงคะแนนเสียงนะครับด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะครับไม่ให้อำนาจเงินซื้อเสียงมาอยู่อำนาจการตัดสินใจของท่านการจัดการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็จะเป็นไปโดยความสุจริตและเที่ยงธรรมครับท่านครับในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างที่ผมนำเรียนให้ท่านทราบว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดเป้าหมายในการจัดการเลือกตั้งว่าให้ผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยละหกสิบห้านะครับของจำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยเลือกตั้งใด ตำบลใดอำเภอใดนะครับที่มาใช้สิทธิเลือกตั้งสูงสุด ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ก็จะทำ เขาเรียกว่าทำเกียรติบัตรเชิดชูนะครับ ให้เป็นหน่วยเลือกตั้งอำเภอนั้นตำบลนั้นเป็น หน่วยเลือกตั้งเป็นประชาธิปไตยต้นแบบนะครับ ดังนั้นจึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬทุกท่านนะครับ ได้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เกินกว่าเป้าหมายที่กำหนดนะครับ การเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬนะครับ เรามาร่วมใจกันนะครับ สร้างสรรค์ประเทศไทยร่วมใจกันไปใช้สิทธิเลือกตั้งขอบคุณครับ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา